ซ่อมพัดลมวันนี้เป็น 18 นิ้วนะ อาการก็คือเปิดไม่ติด เดี๋ยวให้ดูตรงสวิตช์นี่ก่อน ดูนะผมเวลากดนะ ไม่เนี่ยเห็นไหมหมุนกดแรงๆ อันนี้เบอร์นี้ไม่ทำงานเลย เบอร์นี้ไม่ทำงาน ทำงานเบอร์เดียว ก็ให้หมายมั่นปั้นมือไว้ก่อนว่าสวิตช์มีปัญหานะครับ เดี๋ยวแกะมาซ่อม วิธีแกะนะครับ จะมีน็อตอยู่ใต้นี้หนึ่งตัว ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวแกะตรงนี้ก่อน จะรู้แล้วนะเนี่ยเวลาเปิดมานี่ดูมดร่วง โอ้โหเราจะรู้ปัญหาแล้วเกิดอะไรขึ้น โอ้ my god มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห รังมดนี่เองนะครับ ก็มีเปลือกไข่จิ้งจกอันนึงด้วยนี่ โอเค เดี๋ยวทำความสะอาดกัน ใช้แปรงปัดนะครับ โอ้โห เป็นไง ฝนตกนะครับ เสียงอาจจะรบกวนบ้างนะครับ เพิ่งจะตกนะครับ หน้าร้อนนี้ เพิ่งยังมีฝนค่อยดีหน่อยครับ ปัดออกไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยว เราจะมาทำความสะอาดในสวิตช์แบบละเอียดอีกทีนึงนะ อันนี้ปัดให้มันออกไปก่อน เวลาทำงานมันจะได้ไม่เลอะเทอะข้างในนะครับ ผมเอามาปัดนอกบ้านนะ เพราะว่าเลอะเทอะเหลือเกิน หาที่ทำรัง ได้ดีจริงๆ มดนี่ ที่อื่นไม่มีอยู่หรือไง เรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ จะกดนะ เราต้องทำความสะอาดตรงหน้าคอนแทคสวิตช์นะครับ สวิตช์ที่มันขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นนะครับ เวลามันสัมผัสกันเนี่ยมันไม่สนิท เพราะว่ามดมันเข้าไป ทำรังแล้วมันปล่อยสารเคมีบางอย่างนะครับทำให้หน้าสัมผัสมัน มีปัญหานะครับ ก็เอากระดาษทรายขัด ขัดจนสะอาดนะครับ ก็อันนี้มุมกล้องจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ขัดทั้งสองด้านนะครับ ทั้งด้านที่เป็นสวิตช์ที่เด้งๆเนี่ยกับด้านที่ อยู่ด้านล่างนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใช้เวลาสักนิดหนึ่ง เสร็จแล้ว ถ้าทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะ ใช้น้ำมันนะครับ แตะๆปลายไขควงหยอดนิดนึงกันมันเป็นสนิมกลับมานะครับ เพราะว่ามดมันเข้าไปแล้ว ไม่รู้สารเคลือบอะไรบางอย่าง มันจะหายไปหรือเปล่า ก็ชโลมไว้สักนิดนึงนะครับ แต่ไม่ชโลมก็ใช้ได้นะครับ แต่สำหรับผมผมเลือกชโลมไว้นิดนึง นะครับ แล้วพอชโลมน้ำมันเสร็จเราก็ประกอบนะครับ ตามภาพเลย เสร็จแล้วก็ไขน็อตด้านล่างหนึ่งตัว มันจะไขลำบากหน่อยนะบางทีมันพัดลมมันจะมีมุมที่ว่าต้องเอียงไขควงหน่อยนึง แล้วก็เสียบปลั๊ก ทดลองเปิด ก็เป็นอันว่าหมุนเรียบร้อย ลมเย็นสบาย ทำงานทุกเบอร์นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ขอบคุณนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ